สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บเชอรี่หลังบ้านนะคะ กำลังแดงเลยค่ะทุกคนกำลังเริ่มสุกแล้วนะคะดูฝั่งนู้นก็เยอะนะคะ ไปบ้านเพื่อนบ้าน อืมเดี๋ยวจะต้องตัดแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ปีนี้จะต้องตัดกิ่งไม่ให้มันยื่นเข้าไปเพื่อนบ้านเกรงใจเขาเนาะบางทีลูกเชอรี่มันจะหล่นเข้าไป ที่บ้านเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงคิดว่าพี่หนิงจะต้องตัดกิ่งแล้วค่ะ ปีนี้นะคะ ตัดกิ่งลงเนาะ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บเชอรี่กันค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆเชอรี่ฝั่งนี้ก็เยอะนะคะ พี่หนิงจะขึ้นเก็บได้ไหมเนาะเนี่ยนะคะ มันก็ไปบ้านเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงต้องเดี๋ยวมันก็ยังไม่สุกเยอะมากนะคะ ก็จะเก็บเอาเฉพาะลูกที่แดงๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาตัดกิ่งแล้วค่ะ ปีนี้นะคะ เพราะว่ามันเข้าไป บ้านเพื่อนบ้านเยอะไปหน่อยค่ะ ปีนี้จะต้อง ตัดกิ่งออกนะคะ ทุกคนดูสิคะ เยอะมากเลย พันธุ์นี้หวานค่ะ ทุกคน หวานมากเลยค่ะพันธุ์นี้ อร่อยค่ะอุ้ยเดี๋ยวขึ้นไปหูยดูพวงนู้นสิคะเพื่อนๆ พวงนู้นแดงมากๆเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวพี่หนิงซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ แดงมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บเชอรี่นะคะ ที่หลังบ้านค่ะ ทุกคนมีอยู่ด้วยกันประมาณสี่ห้าต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งก็เป็นพายเชอรี่สำหรับทำแยมนะคะทำแยม ทำเชอรี่แจมนะคะ ก็อันนี้เราก็เดี๋ยวจะเก็บไปกิน เป็นออกรสเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ก็ กินแทนมะยมค่ะทุกคน วันไหนอยากกินเปรี้ยวๆก็ช่วงนี้ก็มาเก็บเชอรี่หลังบ้านไปกินเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่หนิงจะพาเพื่อนๆเก็บเชอรี่แล้วก็ทำสวนหลังบ้านไปด้วยนะคะ พี่หนิงคิดว่าพี่หนิงต้องได้ตัดกิ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ ตัดกิ่งเชอรี่นะคะ ตัดเลยเพราะว่ามันยื่นไปบ้านเพื่อนบ้านเยอะนะคะ แล้วก็เราตัดกิ่งออกแล้วเราค่อยมาเด็ดข้างล่างเอาเนาะ เรา เพื่อนๆคะพี่หนิงตัดสินใจจะตัดกิ่งเชอรี่เลยนะคะเพื่อนๆ ตัดกิ่งเชอรี่เลยค่ะเพราะว่า มัน อยู่ล้ำไปบ้านเพื่อนบ้านค่ะเกรงใจเขาเนาะเดี๋ยวพี่หนิงจะตัดกิ่งลงแล้วเราค่อยมา เก็บ ผลเชอรี่ข้างล่างเอาถ้าเราขึ้นเก็บแบบนี้ก็อันตรายด้วยเนาะเดี๋ยว ยื่นมือไปหรืออะไรเดี๋ยวเกิดพลาดตก บันไดมาก็จะลำบากเนาะไม่คุ้มนะคะพี่หนิงเลยว่าพี่หนิงจะตัดสินใจ ตัดกิ่งเชอรี่ลงเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ลูกเยอะมากเลยนะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็มีนะคะเดี๋ยวพี่หนิงจะตัดฝั่งกิ่งนี้ลงก่อนนะคะเดี๋ยวเก็บไปฝากหลานๆด้วยค่ะทุกคน มาค่ะมาเดี๋ยวพี่หนิงตัดก่อนนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นเชอรี่นะคะที่พี่หนิงตัดลงเมื่อกี้นะคะทุกคนลูกใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ปลอดสารด้วยนะคะ นะคะเชอรี่ที่สวนเราเองนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่หนิงจะเด็ดแล้วก็เอาไปฝากหลานนะคะเยอะมากๆเลย ตัดลงกิ่งหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆทำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนาะพี่หนิง ตัดลงกิ่งเดียวก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเก็บดูก่อนว่ามันได้เยอะไหมเพราะว่า ฝั่งนู้นมันก็มีแต่ว่ามันยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็กิ่งเชอรี่เนี่ยนะคะตัดง่ายมากๆทุกคนนะคะ ห้ามปีนต้นเชอรี่ห้ามไป อยู่บนกิ่งเชอรี่นะคะเพื่อนๆบ้านไหนมีต้นเชอรี่นะคะเพราะว่าเขาเปราะมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะหักง่ายนะคะเมื่อกี้พี่หนิงนะเลื่อย สามสี่ ครั้งก็ ก็ขาดแล้วนะคะ ก็เลื่อยได้แล้วนะคะ มาค่ะมาดูเราเก็บเชอรี่ไปฝากหลานๆกันค่ะทุกคน มาค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็พาไปตัดกิ่งเชอรี่ลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเขามา มาเล่มออกก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเนาะเพื่อนๆเชอรี่หลังบ้านเนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะพี่หนิงขึ้นไปตัดเมื่อกี้นะคะ พี่หนิงขึ้นไปตัดกิ่งลงมาเมื่อกี้นะคะ เพราะว่ามันมันข้ามไปเพื่อนบ้านเยอะนะคะ โอ้ยห่อนห่อนหลายพี่น้อง มาค่ะเพื่อนๆ ทีนี้พี่หนิงกับสิพา อัน ตัดเชอรี่แบบนี้ เอาออกจากนี่ก่อน เอาออกจากกิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล็ม อันไหน อันไหนลั่นได้แล้วก็ เล็มเลยเนาะ เดี๋ยวนี่จะเก็บไปฝากหลานๆเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน เชอรี่ เชอรี่ จากสวนหลังบ้านปลอดสารพิษเลยนะคะเพื่อนๆ ตัดลงเลยเมื่อกี้นี่ ตัดกิ่งลงเลยเพราะว่ามันไป อั่น มันไป ข้ามไปบ้านเพื่อนบ้านเยอะไปนะคะ เพื่อนก็บ่กล้าบอกให้เฮาตัดออก เฮาไปเห็นแล้วพี่หนิงได้ตัดออกเลยเมื่อกี้นี่นะคะ เชอรี่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆ หวานหวานเลยค่ะนี่ ปลอดสารเลยนี่ ไม่มีแมงด้วยนะคะ ไม่มีแมงเจาะด้วยทุกคน ลูกนี่ก็ ลูกนี่ก็กินแทน กินแทนเป็นบักยมเลยเพื่อนๆ ท่านผู้ชม กินแทนมะยมเลยค่ะ เฮ็ดเป็นส้ม ส้ม เชอรี่เลยนะคะ พริกเกลือนะคะ กินกับเชอรี่นะทุกคน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปทำพริกเกลือมากินกับเชอรี่เนาะ นางเหลนนะ กำลังตัดหญ้า ตัดหญ้ายังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคน นะคะ วิถีแม่บ้านนะคะ วิถีแม่บ้าน วิถีแม่บ้านอเมริกานะคะ พี่นิงก็อยู่บ้านนั่นสิค่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังง้อมๆแง้มๆไปนะคะ นี่คือไลฟ์สไตล์ชีวิตจริงของพี่นะคะ <laughs> ชีวิตจริงพี่หนิงนะคะ แชร์แบ่งปันเรื่องราวคุยกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ เชอรี่ก็ปลูกกินเองนะคะ เชอรี่ก็ปลูกกินเอง อร่อยอร่อย เดี๋ยวเอาไปฝากหลานนะ ลูกเล็กๆนี่ค่ะ แล้วเขาก็เอามาเป็น เป็นกินคือแทนบักยมแบบพี่น้อง เอามาเฮ็ดยำกินนะคะ ลูกเล็กๆเนี่ยเอามายำกินนะคะเพื่อนๆ เอามายำกิน เก็บเชอรี่เสร็จแล้วพี่หนิงก็จะดายหญ้าต่อนะคะ ใช้เครื่องตัดหญ้าต่อ เมื่อกี้ก็เก็บมาได้ ตะกร้าหนึ่งแล้ว เดี๋ยวแต่ว่าเด็ดบ่สวยเพราะว่าเด็ดข้างบนต้นเมื่อกี้นะคะ ว่าตอนแรกว่าจะโทรบอกหลานมาเล่นด้วย มาเก็บเชอรี่ ก็เลยบอกเออ พ่อกระเทินไหมพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเองหรอก ตอนแรกว่าสิเอิ้น เอิ้นสามสาว สามสาวมา มาตัดเชอรี่กับยายนะคะ มาเก็บเชอรี่กับยายเลย เออ บ่เอิ้นก็ได้ดอกเดี๋ยวเก็บไปให้โลด แต่ที่จริง ที่จริงเอิ้นหลานมากก็ดีเด้พี่น้อง ได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันเนาะ เมื่อกี้พี่หนิงใส่เลื่อยตัวนี้เด้ <laughs> ใช้เลื่อยตัวนี้แหละ เลื่อยแป๊บเดียว เชอรี่นี่มันเป็นอหย่างที่แบบว่า กิ่งมันเพาะปล่อยอะไรนะกิ่งมันไม่ค่อยไอ้นั่นนะตัดยากนะท่านผู้ชม ตัดง่ายง่ายกิ่งเชอรี่นะคะเมื่อกี้ตัดลงแป๊บเดียวนะคะ บันไดก็ไม่อันตรายเพราะบันไดมันมีที่พนักยืนอย่างดีเลยนะคะเฮ็ดเองเบิร์ดค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ วิถีแม่บ้านในต่างแดนนะคะ วิถีแม่บ้านต่างแดนทำเองหมดเลยนะคะดูกิ่งนี้เพื่อนๆถึงเชอรี่นะคะ เก็บสดๆจากต้นเราเลยนะคะ <laughs> วันนี้พี่หนิงอวดเชอรี่ <laughs> วันนี้อวดเชอรี่นะเพื่อนๆ <laughs> พี่หนิงอวดเชอรี่กันแดดส่องหนาอวดเชอรี่ มันหวานอร่อยกรอบด้วยนะคะทุกคน เก็บไปฝากหลานหนิงจะไปฝากหลานๆนะคะหนิงจะไปฝากหลานสาว ไปฝากหลานสาว หลานสาวนะมัก เพราะว่าครอบครัวเขากินมังสวิรัตินะคะ เขาจะชอบกินผลไม้แทบทุกชนิดเลย เปรี้ยวบ่เปรี้ยวกินเบิดหลานสาวคนกลางนะคะ ชอบมากนะคะ ชอบเชอรี่ ยายหนิงก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าต้องกินกับพริกเกลือนะ ถ้ามันเปรี้ยว แล้วมาเด็ดต่อมาเด็ดต่อ กินกับพริกเกลือนี่อร่อยมากๆนี่เชอรี่ปลอดสาร เชอรี่ปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นพี่หนิงก็จะเอาไปให้หลานๆนะคะ แบ่งไว้กินจากของหรือไปให้หลาน ยังมีอีกเยอะเลยนะ ยังไม่ได้เก็บลงมา รอให้มันสุกจักหน่อยก่อน รอให้สุกก่อนรสหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยมากวันนี้อากาศร้อน อากาศร้อนๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ นั่งอยู่สวนหลังบ้าน <laughs> แล้วก็มีนกมีหยังเยอะแยะเลย เสียงนกเสียงกา บินว่อน อุ้ยดูท่านผู้ชม ดูดูดู สวยมากๆเลยนะคะ เยอะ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 เชอรี่เชอรี่เชอรี่สวยๆเลยนะคะ จากต้นเลยนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ขึ้นไปตัดเชอรี่หมาข้างบ้านเฮา หมาโตบักใหญ่สองโตดำๆพี่น้องโอ้ฝรั่งเขามักเลี้ยงหมานะคะพี่น้องบ้านพี่หนิงว่าตั้งแต่หมาตัวนั้นตายก็บ่ได้เลี้ยงหมาพันธุ์อันหยังก็พุดเดิ้ลนะคะ ตายก็บ่ได้เลี้ยง เพราะว่าถ้าเลี้ยงแล้วก็ก็ฮักเขาพี่น้อง ดูแลใกล้ชิด ก็ตัดสินใจไม่เลี้ยงเลี้ยงแต่น้องแมวตอนนี้ มีน้องแมวดำอยู่ตัวหนึ่งวันนี้ก็ทำสวนอากาศดีๆก็เลยอากาศร้อนมีแดดแต่ก็บ่ถึงกับร้อนหลายเพราะว่าบ้านอันพี่หนิงมีต้นสนหลายนะคะต้นไม้มันหลายมันก็เลยร่มรื่นนะคะต้นเอ่ออะไรนะต้นฟันสิงโตก็มีได้เพื่อนๆเนี่ย <laughs> ป่าน้อยๆหลังบ้านตรงหัวมุมตรงมุมนะคะพี่หนิงจะทำความสะอาดแต่เฉพาะข้างในเด้อค่ะตรงมุมนั้นปล่อยให้มันเป็นแบบคือธรรมชาติเลยเพราะว่ามันเฮ็ดบ่ไหวพี่น้องเพราะว่ากิ่งสนกิ่งหยังมันหลายแล้วก็ต้นต้นไม้ป่ามันหลายนะต้นดอกไม้ป่านะคะต้นดอกไม้ป่ามันเป็นวัชพืชก็จริงนะคะแต่ว่ามันแบบเวลามันออกดอกสวยอย่างตรงตรงดอกนั้นนะคะแต่อยู่มุมน่ะอีกหน่อยก็เป็นสีออกสีฟ้าๆม่วงๆนะคะม่วงๆฟ้าๆนะคะก็เลยปล่อยให้มันไว้แบบนั้นแหละให้มันเป็นแบบคือป่าสินะก็เลยตัดตาเห็ดตาบริเวณนี้นะคะแล้วก็มีต้นฟันสิงโตนำเด้อพี่น้องมีแต่ใบใหญ่ๆเต็มอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะเดี๋ยวเด็ดดอกเชอรี่แล้วก่อนเอ้ยเด็ดเชอรี่แล้วก่อนเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะได้หลายอยู่ได้พี่น้องกิ่งเดียวไหมดกคักใส่ปุ๋ยเพอร์โพสนะคะสูตรสูตรเท่ากันเลยสิบหก สิบหก สิบหกบานเฮานะคะเอาลงใส่ตอนเดียวตอนที่เบิดเบิดหนาเบิดไอ้นั่นไหมค่ะเบิดไอ้หนาฤดูหนาวอะค่ะพี่นิ้งก็เอาปุ๋ยใส่ให้เขาน้อยนึงนะคะมีแบบว่าเหลืองๆแน่แดงๆแน่บ่เป็นหยังปนกันไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ทิ้งไว้อีกมื้อเดียวเขาก็สุกแล้วอันนี้เดี๋ยวไปกินกับไอ้พริกเกลืออร่อยมากนะคะเป็นยำนะคะยำเชอรี่นะคะแทนแทนบักยมนะคะทำแทนมะยมกินแทนบักยมนะคะเพราะว่าอยู่นี่บ่มีบักยม <laughs> กินเชอรี่เป็นบักยมนะคะค่ะพี่น้องมานั่งคุยกันแล้วก็เก็บเชอรี่ไปนำกันนะคะเป็นหมู่กันยามบ่ายๆที่อเมริกานะคะตอนนี้กับเวลาประมาณนะคะสามโมงกว่าแล้วนะพี่น้องพ่อบ้านก็ไปเฮ็ดงานปกตินะคะพี่หนิงก็เก็บบ้านเก็บซองข้างในแล้วอะเลยมาเก็บหลังบ้านหน้าบ้านยังไม่ได้เก็บนะคะพี่น้องเดี๋ยวไว้เฮ็ดมื้ออื่นมื้อนี้เฮ็ดหลังบ้านซะก่อนมื้ออื่นค่อยเฮ็ดหน้าบ้าน ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปดูอีกแป๊บหนึ่งว่าถ้ามันพอตัดตัดลงได้อีกก็จะตัดลงมาอีก ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาไปฝากหลาน ทารุลาชอบค่ะ ชอบเชอรี่นะคะ เดี๋ยวพี่นิ้งจะเอาไปฝาก ชอบกินมาก หลานสาว เดี๋ยวเขาตัดลงมานี่มืออื่นก็เหลืองแดงหมดเลยนะพี่น้อง พันธุ์นี่กรอบค่ะ พันธุ์นี้กรอบมากนะคะ พี่นิ้งก็จำซื้อพันธุ์มาได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณสามีก่อนนะคะ กรอบมากพันธุ์นี้นะคะ คุยล้นญี่ปุ่นกับมี ดูสิคะ ดูเต็มกิ่งเลยเพื่อนๆคน เดี๋ยวพี่นิ้งก็จะ ซอย ซอยให้มันเป็นกิ่งน้อยๆน้อยๆเอาไปทิ้ง ทิ้ง เดี๋ยวก็สิตัดหญ้าต่อนะคะทุกคน นี่ตัดได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งสนามแล้ว ด้านหลังเหลืออีกฝั่งโน้น เก็บแล้วก็เสร็จแล้ว วันนี้ก็ทำแค่นี้นะคะ ไม่เอาให้ตัวเองเหนื่อยมากนะ วันพรุ่งนี้ก็ทำต่อค่ะ มื้ออื่นจะเฮ็ดหน้าบ้านต่อ แต่ก่อนเนี่ยทำทีเดียววันเดียวนี่เสร็จเลยทุกคน โดยปกตินะคะ ถ้าบ่เสร็จบ่เลิกนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องเท้าปวดเท้านะคะ ปวดเท้า โอ้ดูดูพวงนี้ทุกคน พวงนี้นะคะ เป็นยังไงคะพี่น้อง อากาศดีบ่นะคะคะ เบิ่งบรรยากาศหลังบ้านของพี่หนิงค่ะ หลังบ้านอยู่คนเดียวนะคะ โอ้ยสงสัยน้องแมวอยู่ในบ้านบ่ได้เปิดประตูบ่ได้เอิ้นน้องแมวออกมาเล่นน้ำเนี่ย มาแต่สงสัยอยู่ในบ้านนะคะบ่เห็นเดินปกติถ้าเห็นพี่หนิงรุ่นแบบนี้เขาสิมาเดินเล่นน้ำแล้วนะคะ สงสัยสิอยู่นอนนอนแมวก็เฒ่าแล้วพี่น้อง มาแสบเมื่อวานพี่หนิงก็ตัดขนให้นะคะ ตัดเฟอร์รอบคอให้นะคะ แต่งขนให้เมื่อวาน เก็บสตรอเบอรี่นะคะ ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะทุกคน <laughs> เชอรี่ที่ เด็ดเมื่อกี้นี่นะคะ ก็ได้หลายเติบอยู่เด้เนาะ ลูกใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ลูกใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่หนิงเสียไปฝากหลานตะการหนึ่งแล้วเจ้าของก็สิเอาไว้ กินซ้ำนี่ก็พอ เดี๋ยวสิไปซ่อมเบิ่งอีกอยู่พี่น้องว่า ถ้ามันตัดลงได้อีกพี่หนิงก็สิตัดลง นะคะ เกรงใจเพื่อนบ้าน เพราะว่ามันมันโน้มไปไปหลังบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะเชอรี่ปลอดสารพิษนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆมาซอยกันเก็บเชอรี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเทื่อว่าเดี๋ยวเพื่อได้ตัดลงอีกนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องที่ติดตามรับชม วิดีโอของ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกายังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ